ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่1ธันวาแล้วเนาะ ธันวาคม 2565 ครับ เช้าๆก็ มาเดินดูทุเรียนครับ แล้วก็จิบน้ำมะพร้าวไปด้วยครับ เนื่องจากเราทำงานเนาะทำงานแต่เช้าเลยครับ ก็เช้าๆก็มาตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็เดินดูทุเรียน ต้นนี้ผมสะสมอาหารอยู่ครับ อายุก็4 ปีกว่าแล้วนะ ใบสองก็เริ่มแก่ คู่กันครับ ส่วนต้นนี้ ใบสองก็เริ่มแทงออกมาครับ ไม่พร้อมกัน ก็สดชื่นครับ ดื่มน้ำมะพร้าวเช้าๆ เข้าสวนก็ปลูกมะพร้าวไว้ประมาณ10 กว่าต้นครับด้านล่าง ก็พอได้ทานครับ ครับเนาะก็พาเพื่อนๆมา ดูสวนทุเรียนไอ้ตรงที่เป็นทุเรียนพื้นบ้านที่ผมลงครับ ก่อนหน้านี้5 เดือน หลังจากปลูกทุเรียนไป1 เดือนนะครับ ก็ทุเรียนก็6 เดือน ผมก็ลงตะไคร้ครับ ลงตะไคร้ไว้ก็ได้เวลาเนาะ ตะไคร้ก็ต้นใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตหาที่วางมะพร้าวก่อน ก็เนี่ยครับ ก็มีอุปกรณ์ ในการตัดตะไคร้ก็มี ตัดหญ้าเนาะกรรไกรตัดหญ้า แล้วก็มีดปลายแหลมครับสำหรับเซาะเข้าไป ตัดต้นตะไคร้ ครับตะไคร้ก็ประมาณนี้ครับ ต้นใหญ่ เนี่ยครับ ต้นใหญ่ใช้ได้เลย ก็มีการหย่อนปุ๋ย สูตรเสมอบ้างสูตร2577บ้างครับ ก็ ปลูกไว้ประมาณ 200-300 กอครับ แล้วก็จะมีอีกข้างในอีกประมาณ200 กอ ก็ประมาณ500 กอครับ ที่ผม ปลูกเรื่อยๆครับ ก็ไม่มีอะไรทำเนาะเช้าๆก็เอาตะไคร้มาลงก่อนหน้านี้5 เดือนครับ ก็ได้เวลาตัดแล้ว ชุดนี้ตะไคร้ต้นใหญ่ใช้ได้ครับ ก็ไปส่งแม่ค้าในตลาด ซึ่งแม่ค้าก็จะสั่ง ทุกวันครับ วันหนึ่ง200-300แต่ช่วงนี้มันฝนตกครับ มันจะขายไม่ค่อยดีเนาะ ผมก็เลยมาตัดให้100ครับ เมื่อวาน100ซึ่งร้อยละ เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดครับ บางครั้งก็เส้นละบาทครับ เส้นละบาทคือต้นละบาท ซึ่งตอนนี้ราคามันลงอยู่ที่เส้นละ70 ตังค์ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปส่งแม่ค้าในช่วงบ่ายๆ ส่วนชุดนี้มันจะต้นเล็กครับ ต้นเล็กก็แถมไปให้แม่ค้าเนาะ ให้เขาไปทำกำไร ให้เขาไปมัดขาย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการไปเอาไปทำเครื่องต้มยำเนาะ ก็ตัดเสร็จแล้วครับ เนี่ยครับ ก็อีกหนึ่งกอง ส่วนต้นนั้นเป็นต้นเล็กครับที่แถม ผมทำการตัดไป1 1 2 3 3 กอ 3 กอครึ่งครับ ก็ประมาณ200ต้น ซึ่งกอหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ50 กว่าๆเนาะ50 กว่าๆครับ มันก็ถือว่ากอใหญ่ใช้ได้ ก็เป็น รายได้เสริมนะฮะรายได้เสริมในช่วงก่อนที่ทุเรียนของเรา จะให้ผลผลิตซึ่งน่าจะประมาณ4ปีถึง5ปีครับที่จะให้ผลผลิต ก็ต้องดูแลในส่วนของค่ายาค่าปุ๋ย แล้วก็ค่าแรง ค่าแรงก็เราทำเองเนาะ ทำเองแล้วก็ ใช้แรงตัวเองครับ ตะไคร้ชุดนี้ เดี๋ยวก็ ค่อยๆทยอยส่งแม่ค้าครับ ซึ่งข้างบนนู้นอีกแถวหนึ่ง เป็นแถวที่ใหญ่ใช้ได้ครับส่วนแถวถัดไปตรงนี้ครับ ก็น่าอยู่ราวๆสักอาทิตย์2อาทิตย์ครับผมจะเริ่มทยอยส่งแม่ค้า โอเคครับเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขอทำงานต่อก็ไม่มีอะไรมากก็มาตัดตะไคร้เนาะส่งแม่ค้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ขอบคุณครับ